ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
พูดถึงรายการใหม่ต้องเปิดม่านด้วยค่ายนี้เลยค่ะ Workpoint ที่หอบเงินล้านมายั่วกิเลสคู่สามีภรรยา ให้ตัดสินใจทายของสำคัญในกล่องดำ การันตีความตื่นเต้นเร้าใจโดยเจ้าพ่อเกมโชว์พี่ตาปัญญาค่ะ
กล่องดำฟังแล้วน่ากลัวไหมลึกลับมาก ถ้าคุณมีโอกาสตัดสินใจเพียงครั้งเดียวคุณจะตัดสินใจยังไงกับกล่องนี้ โอ้โหโอ้โห เป็นล้านเสาร์อาทิตย์ได้เลย เย็นเย็นสบายสบายห้าโมงสี่สิบห้าหนึ่งมกราคมพอดีเลย
ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการหนังพี่อุ๋ยนนทรีก็มีรายการทีวีกับเขาเป็นครั้งแรกกับ The Record สุดยอดบันทึกประเทศไทย หาคนไทยความสามารถเกินจำกัดมาแข่งขัน อย่างนี้คงมีชื่อผู้กำกับที่ทำลายสถิติรายได้เกินร้อยล้านคนแรกคนนี้ด้วยมั้งคะ
มาทำรายการเป็นครั้งแรก
คงจะมี <laughs> มันเกิดไอเดียขึ้นว่าเอ๊ะทำไมของเราประเทศเราไม่มีไม่มีการ record อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เพราะว่ามันทุกวันนี้มันจะได้มีเกิดอย่างน้อยที่สุดเป็นเป็นแหล่งความรู้สำหรับสำหรับนักเรียนนักศึกษาได้ที่เขาอยากจะรู้ว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยในในความเป็นสุดยอดของประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหน ตอนนี้รอดูอยู่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
นี่ก็เดินร้องเหมือนจะขอความช่วยเหลือไปทั่วงาน เพิ่งจะมารู้ตอนเข้าไปช่วย ว่าที่แท้พี่ตี๋อ้วนเขาโปรโมทรายการใหม่เอี่ยมช่วยด้วย ที่จะเป็นศูนย์กลางดับความเดือดร้อนให้ทุกคน
กับราย
ช่วยด้วยครับ
ช่วยหนูด้วยนะคะ
ช่วยด้วยช่องสามช่วยได้ครับ ต้องการความช่วยเหลือเดือดร้อนไม่ไหวนะครับ นึกถึงช่วยด้วยครับ
ทุกวันอาทิตย์บ่ายสามเริ่ม สิบหก มกราค่ะ และจากหนังสือแฉเรื่องดังหักหลังผู้ชายจะได้ขึ้นจอกันแล้ว โดยสองหนุ่มกิ๊กจิ๊บและกะละแม ถ้าใครขี้เกียจจัดนายบอลเชิญยิ้ม ก็เตรียมพาแก๊งไปชวนกันเล่นเกมกันถึงบ้านกับสำราญราชเสาร์บ่ายสองสิบห้าเริ่ม สิบห้า มกราค่ะ ส่วนพี่งัดสุพลแห่งบางกอกดราม่าโดนรุมซะแทบไม่ได้หายใจ ในฐานะที่กุมบังเหียนรายการใหม่ไว้เพียบ ตั้งแต่ Thailand Amazing Game การแข่งขันสุดเร้าใจ ทุกวันเสาร์บ่ายสามสี่สิบห้า Deal or No Deal เกม Import จากเนเธอร์แลนด์ ให้เหล่านักล้วงได้คว้าเงินล้านในโอกาส หนึ่งต่อยี่สิบหก ทุกคืนวันจันทร์สี่ทุ่ม ฝรั่งปอกเปลือก โกชันชัยควงพี่น้อยโพงาม เชิญฝรั่งมาพูดถึงเมืองไทยในสายตากันมั่ง ทุกวันอาทิตย์ หกโมงห้าสิบห้านาทีค่ะ เด็กๆ ได้จูใจกว่าใครเพื่อนกับ Kids ดับเบิลยู บี การ์ตูนดังจาก Warner Brothers ทุกเย็นวันจันทร์สี่โมงครึ่งกับหมาน้อยจอมขี้ขลาด อังคาร Teen Titans อาทิตย์แปดโมงครึ่ง เจออีกสอง Scooby-Doo และ Johnny Bravo สุดท้ายกับกระแสที่มาแรงที่สุดในวินาทีนี้ ที่ทำให้พี่งัดโดนรุมสัมภาษณ์มากที่สุดกับ Reality Show ค่ะ
ทีวีโลกตอนนี้เรียลิตี้กำลังมา แล้วก็ในเมืองไทยเนี่ยก็มีสิบ สิบกว่ารายการเรียลิตี้ที่กำลังจะเข้ามาในปีหน้าเขาถามว่าแล้วแล้วยังไงตกลงมันจะสู้กันได้ ก็บอกว่าก็คงต้องสู้กันก็ถามว่าความสำเร็จของเรียลิตี้โชว์เนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะรู้จักเรียลิตี้โชว์ดีขนาดไหนว่าเรียลิตี้โชว์จริง ๆ แล้วมันคืออะไร
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ